สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมครับหนึ่งอโนไทยนะครับกับรายการเที่ยวติดมันนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกันเหมือนเดิมครับ คุณต๋องนะครับโปรดิวเซอร์ของรายการเราครับ วันนี้ครับคุณต๋อง
ครับสวัสดีครับ
เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอย่างไรครับ
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าท่านที่เปิดมาชมรายการเที่ยวติดมัน
ครับ
ก็คงอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรายการประเภทไหน
อ่า
ทำไมมีแต่นั่งคุยกัน
อ่าฮะ
คือความเป็นจริงแล้วเนี่ยรายการเที่ยวติดมันเนี่ยจุดประสงค์หลักของเราก็คือว่าเราต้องการที่จะนำเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรมท่องเที่ยว
ครับ
มาเชิญชวนท่านผู้ชมมาอธิบายว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนี่คือยังไงจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องของเพื่อเป็น
ครับ อ่า เพื่อเป็น guideline
guideline
หรือเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้
เสร็จแล้ว ใช่เสร็จแล้วพอเราจะไปเที่ยวกลับมาเราก็ยังมีภาพกลับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าแต่ละครั้งเที่ยวแล้วสนุกไหมเป็นยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ พูดง่ายๆคือว่าเป็นช่วงของการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ
ทั้งในประเทศต่างประเทศ
ต่างประเทศนะ
แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจสิ่งไหนก็สามารถนำเสนอกับรายการของเราได้ พวกเราถ้าไปเที่ยวที่ไหนมาก็จะนำภาพต่างๆเหล่านั้นมาถ่ายทอดสู่ท่านผู้ชม
ครับ
นะ
และจริงๆแล้วเนี่ยรายการเที่ยวติดมันของเราก็จะจัด พาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าจะมานำเสนออย่างเดียว
อ๋อไม่ใช่ว่าเหมือนว่าถ่ายทอดอย่างเดียว
คือเรา ใช่เราพูดไปที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะจัดไปด้วย
เราบอกด้วยว่าจะไปไหน ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ไปสนุกกับเรา
ครับ
และแน่นอนว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ไปเที่ยวกับเรา
อ่าฮะ
ความแตกต่างของการเที่ยวติดมัน จะไม่เหมือนกับการไปเที่ยวกับบริษัททัวร์ทั่วๆไป
เหรอไม่เหมือนตรงไหนอ่ะ
ไม่เหมือนกับตรงที่ว่าเที่ยวติดมันเนี่ยเรามาในลักษณะที่เขาเรียกว่าเที่ยวไปสนุกไป เที่ยวไปเล่นเกมไป
อืม อ๋อแต่อย่าเยอะนะเที่ยวไปหนุกไปเที่ยวไปเล่นเกมไปบางทีเหนื่อยนะ
เหนื่อยไม่เป็นไรแต่เอาความประทับใจเอาความสนุกเอาความสนุกสนานคิดว่า
เออ ก็แสดงว่าเราจะจัดให้มันเข้าที่เข้าทางนั่นแหละ
ครับทีนี้เนี่ยแล้วหลังจากที่ท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
ท่านผู้ชมก็คือหนึ่งในผู้ที่มาออกรายการกับเราด้วย
อ๋อสมมุติว่างานนี้เราจัดไป ราชบุรีสมมุตินะซึ่งเรากำลังจะพูดกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมสมมติเราจัดไปเสร็จ
แล้วจะสมมุติทำไม
สมมุติว่าเผื่อว่าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผู้ที่ไปเที่ยวกับเราเราก็ถ่ายทำไปด้วย
<laughs> ครับ
ก็เหมือนกับว่าได้ทำรายการร่วมกันกับเราว่างั้น
ใช่ก็คือว่าได้เป็นทั้งผู้จัดรายการได้เป็นทั้งผู้ร่วมรายการกับเราไปด้วย
ผมก็ น่าสนุกนะไม่มีทัวร์ไหนทำแบบนี้อ่ะอันนี้การันตี
นั่นนะครับ ครับเอาง่ายๆ และแน่นอนในคุณหนึ่งเกริ่นแล้วว่า
ครับ
โปรแกรมเที่ยวที่เรากำลังจะจัดพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกัน
ครับ
นั่นก็คือโปรแกรมที่จะไปพิชิตที่ราชบุรี
อืม โอ้
ไม่มีคือจริงๆแล้ว
พูดคำว่าพิชิตนี่มันเหมือนแบบว่าต้องไป
มัน
สู้นะ
เนี่ยผมก็เลยจะพูดอยู่พอดีถ้าเกิดใครฟังก็บอกว่าแค่ราชบุรีเนี่ยนะต้องไปพิชิตขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วที่เรากำลังจะพูดนี่ก็คือว่าที่ราชบุรีเนี่ยหลายๆท่านคงอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
เขาจะมี สุดเขตที่มันเป็นช่วงที่ติดต่อกับประเทศ
พม่า
พม่า
อันนี้ผมไปมาด้วยผมเลยรู้
นั่นแหละครับ ใครก็ต้องเข้าใจว่าต้องไปทางเหนือต้องไปเชียงรายต้องไปแม่สายถึงจะไปพม่าแต่จริงๆแล้วที่ราชบุรีก็ไปที่ทางพม่าได้
ใช่ อ่า ใช่
เพราะว่าเป็นช่วงแนวเขตที่ติดต่อมาทางพม่าพอดีและจุด
อ่า หลายคนมองภาพไม่ออก ยกตัวอย่าง ถ้าท่านผู้ชมจำได้จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ มีจอมโจรนะที่เป็นชาวกะเหรี่ยงเนี่ย
อืม
ที่หนี แล้วก็ไป ใช้โรงพยาบาลราชบุรีเป็นที่กำบังเป็นที่ต่อสู้แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องยอมเขาโดยการที่ว่าปล่อยเขาแล้วให้เขากลับบ้านเขาแล้วก็เขาก็แล่นรถผ่านตรงจุดที่เราไปเที่ยวนี่แหละ
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรก็ตามี่
ใช่ก็อาร์มี่ไปเที่ยวที่สวนผึ้งคือจุดที่เขาผ่านนี่แหละ
ครับ
นะหลายคนอาจจะจำได้ตอนนี้
ครับและตรงจุดนี้แหละที่ปัจจุบันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังฮิตมากๆ
เรียกว่าอย่าเรียกว่าฮิตมากๆเลยเรียกว่า ฮิตมากมาก
ให้ยาวกว่านั้นมากจริงๆ
เพราะว่าผมไม่เคยไปราชบุรีมาเนี่ยติดต่อกันประมาณสัก5 ปีได้ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างฟ้ากับเหวเลยมีอะไรที่เที่ยวเยอะมากๆและมีโรงแรมรีสอร์ทเกิดใหม่เยอะมากแล้วสิ่งที่สำคัญคือว่าไม่ใช่เยอะอย่างเดียวแปลกด้วย
ทั้งแปลกทั้งสวย
ครับ
ทุ่มเทงานสร้างอลังการงานสร้างทั้งนั้น
ไม่รู้นะว่าเขาไปนึกกันยังไงทำไมถึงรวมตัวกันสร้างได้สวยงามขนาดนั้น
และเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันกำลังเป็นที่ที่บูมเพราะอะไรรู้ไหมคุณหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย
ไม่รู้ครับ
มันมีครบทุกอย่างก็คือเรื่องของการพูดได้ว่า
อืม
landscape
อ๋อ
เอาจุดแรกเลย landscape ได้แน่ๆเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ยติดเทือกเขาตะนาวศรี
อืม อ๋อโหเรียนด้านภูมิศาสตร์มาคนนี้
ใช่ คือตรงเขตสวนผึ้งเอาง่ายๆเมื่อกี้เราพูดถึงสวนผึ้งแล้วเอาให้รู้ไปเลยว่าตรงที่เรากำลังจะพูดถึงที่จะโฟกัสลงไปที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่กำลังฮิตกันเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ตรงนั้นคือเรียกว่าสวนผึ้ง
ครับ
ตรงอำเภอสวนผึ้งเนี่ยเป็นจุดที่มี เทือกเขาตะนาวศรี
อืม
ก็คือเป็นแนวที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับ
พม่า
พม่าอยู่ตรงนั้นแล้วเทือกเขาที่ยาวเหยียดตรงนั้นแหละมันเลยทำให้เกิดวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่ารีสอร์ททุกที่ที่ไปลงกันตรงนั้นน่ะก็จะใช้เทือกเขาเนี่ยเป็น
อืม
background
ครับแล้วสวยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น สวยจริงๆ
ยังดีนะที่กั้นระหว่างไทยกับพม่า
ครับ
ถ้ากั้นระหว่างไทยเขมรผมว่าไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมไปละช่วงนี้มันยิงกันกระหน่ำเลย
นั่นแหละครับนี่คือที่ที่เรากำลังจะไปและเหตุที่เราต้องใช้คำว่าพิชิตเลยไปพิชิตเนี่ยเพราะว่าจุดที่เราจะไปคือจุดที่ไปลำบากจริงๆ
ครับ เพราะอะไร
แต่ก็สวยงามที่สุด
พูดถึงไปลำบากท่านผู้ชม ตอนเนี้ยยังไม่โทรแจ้งประกันเลย <laughs> บันไดรถข้างซ้าย กลายเป็นคลื่นทะเลไปแล้ว ยังไม่แจ้งประกันเลยอ่ะ
ที่คุณหนึ่งพูดนี่ก็คือว่าสภาพรถที่หลังจากที่เราไปพิชิตมันมา
เออ
นั่นก็คือจุดที่เราขึ้นไป ยอดเขากระโจม
อ่าฮะ
เขากระโจมเนี่ยเป็นเขาที่สูงที่สุด
ครับ
ในแนวเทือกเขาตะนาวศรี
ครับ
ของที่อยู่ในตรงช่วงสวนผึ้งราชบุรีเนี่ย
ครับ
และตรงจุดนั้นแหละเป็นจุดที่วิวทิวทัศน์สวยที่สุด
ทะเลหมอกกลางฤดูร้อนน่ะท่านผู้ชมคิดดู
ครับ และที่สำคัญก็คือว่าที่นั่นคือจุดที่เป็นจุดสุดเขตชายแดนไทย
เขาเรียกว่าสุดเขตตะวันตก
สุดเขตตะวันตกของไทยเลย
ครับ
นี่แหละคือที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปพิชิตมัน
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่ามันยากลำบากที่บอกว่ารถคุณหนึ่งพังเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไปพังกับคุณหนึ่งด้วย
ครับ เพราะว่าไม่ได้เอารถท่านผู้ชมไป
<laughs> เราจัดอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง
ใช่
เรามีรถที่จะนำท่านผู้ชมขึ้นเขาไปชมยอดเขากระโจมด้วยเอาง่ายๆว่า
ผมว่ารอบสองถ้าเกิดจะมีไปนะ แล้วบอกว่าให้คุณต๋องเอารถไปนะ ผมรับประกันเลย ยังไงเขาก็ไม่เอาไป
ผมเห็นบทเรียนมาแล้วเห็นบทเรียนมาแล้วคือเดี๋ยวพูดได้ว่าในขณะที่เราพูดเนี่ยเราจะมีภาพอินเสิร์ตให้ดูว่าสภาพการขึ้นไปพิชิตเนี่ยมันยากแค่ไหน
ครับ ง่าย
จริงๆแล้วเนี่ยไหนๆก็พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรามาเล่าให้ฟังเลยดีกว่าว่าเหตุที่เราไป survey
ครับ
คือเราต้องไป survey ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปชมเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยเราต้องไป
ใช่ ทุกที่นะท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะ
survey กันมาก่อน ดังนั้นเราก็อยากจะรู้ว่าเขากระโจมมันที่เขาบอกว่าทุรกันดารมากลำบากมากกว่าจะขึ้นไปชม
มันลำบากยังไง
มันลำบากยังไงมันยังไงเราก็เลยไป
ไปให้เห็นเลย
พิสูจน์กันเลยซึ่งเรามีกำหนดเวลาไว้ว่าวันนั้นเราออกเดินทางช่วงยังมืดอยู่เลยเพื่อที่เราจะไปชมช่วงพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ พระอาทิตย์ขึ้น
ตรงยอดเขา
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าได้ภาพที่สวยที่สุด
ใช่
สวยที่สุดของยอดเขากระโจม
ครับ
เราก็ไปกันตอนกลางคืนเสร็จแล้วเราไปถึง
ออกจากกรุงเทพตี 3อ่ะ
ตี 3เราออกจากกรุงเทพ
ใช่
แล้วเราก็ทะเลถลายอะไรไปเรื่อยๆกว่าจะไปถึงที่ยอดเขากระโจมนั้นช่วงเป็นประมาณเกือบ6 โมงแล้ว 6 โมงเช้าแล้ว 6 โมงนิดๆแล้วก็เพราะด้วยความที่ว่าเราไม่ค่อยชำนาญเส้นทางเท่าไหร่
6โมง 6 โมงกว่านิดๆนะ ครับ
แต่อย่างที่บอกนะครับก็คือว่าอันนั้นเป็นแค่ survey การไป survey ทีนี้ก็ใช้รถคุณหนึ่ง
ฮะ ครับขอบคุณมากครับ
เป็น 4 wheel เป็น 4 wheel
ต้องปรบมือให้คุณหนึ่งเขาครับ เพราะว่ามีหลายช่วงที่จะถอดใจ แต่มีเพื่อนคนหนึ่งฮะ คอยบอกว่า เฮ้ย มาถึงตรงนี้แล้ว เอาให้ถึงเลย เอาให้ถึงเลย แล้วจะกลับหลายรอบแล้ว เอาให้ถึงเลย เอาให้ถึงเลย
ก็อุตส่าห์ตื่นตั้งแต่ตีสามอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่ตีสาม
ไม่ใช่รถเขาไง
แล้วจะถอยหลังกลับเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามให้กำลังใจเขา
ไม่ใช่รถเขาไง
ช่วงที่เราขึ้นเขาไปเนี่ย เอาง่ายๆว่าเขากระโจมเนี่ยเป็นเขาที่พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมติแล้วจะทำให้มันเรียบร้อยให้มันสามารถที่จะขับขึ้นไปได้มันก็ต้องใช้งบประมาณอีกเยอะ
เราก็ไม่มีเสน่ห์ด้วยผมว่านะ
แล้วก็ไม่มีเสน่ห์มันต้องไปแบบนี้
ใช่มันต้องไปแบบลุยๆเหมือนแบบว่าจะถึงไม่ถึงจะถึงไม่ถึง
ไปแบบลุย ออฟโรดออฟโรดนะ
ใช่ต้องอบรบเท่านั้น แต่ไปคราวนะถ้าไปจริงๆแล้วไม่ใช่รถผมละเช่าเขา
แล้วเดี๋ยวต่อไป ครับก็จะมีรถนำท่านผู้ชมขึ้นไป
เสียดาย ใช่
นะครับเป็นรถโฟร์วีลเหมือนกัน
เขามีจัดบริการอยู่แน่นอนท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง
ครับแต่ช่วงที่บอกว่าขึ้นเขาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งทางที่แยกแตกแล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตรงรอยแตกเนี่ยไม่ใช่รอยแตกแค่แบบประมาณเส้นผม เป็นเมตร ความห่างเป็นเมตรแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าความต่างของระดับนี่สูงทับมาก็ไปเกือบเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่ เหมือนกับที่คุณตองพูดอะแตกแยกเพิ่มผมเพิ่มให้คำหนึ่งแหกด้วย
แล้วที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่เจอแค่แตกแยกแหกเท่านั้น
อืม
ยังเจอแฉะอีกต่างหาก ก็คือว่านอกจากจะมีช่วงหนึ่งที่เราต้องขึ้นไปแล้วลุยในช่วงทางแยกแล้ว เรายังต้องไปลุยน้ำ
ใช่
คือต้องขับรถลุยน้ำจริงๆ
อันนั้นไม่เรียกแฉะฮะเรียกเปียก เขาให้กำลังใจดีครับท่านผู้ชมเขาบอกเฮ้ย
เดี๋ยวชมใหม่
รถผมซื้อมา 4-5 ปียังไงซีลมันได้อยู่แล้ว ลองดูในภาพท่านผู้ชมน้ำขึ้นไปเลยประตูขึ้นไปแล้วอ่ะ
ซึ่งเราต้องสาบานก่อนนะตอนเวลาชมว่าอันนั้นคือรถไม่ใช่เรือ เพราะดูในภาพแล้วเหมือนเรือมากแต่คุณหนึ่งก็ถือว่าเป็นนักขับที่มีฝีมือพอสมควรก็คือว่าจริงๆแล้วเราก็ยืนทำใจอยู่ตั้งนานนะตอนที่เราไปเจอกันตรงช่วงที่น้ำขังนะตรงช่วงที่มันเป็นบ่อน้ำนั่นเราจะมีความรู้สึกว่าเราก็เกือบถอดใจคือจริงๆผมให้กำลังใจคุณหนึ่งมาตลอดแต่พอเจอตรงนั้นเนี่ย
ฮะ ใช่ ฮะ ครับ
เกือบถอดใจเหมือนกันแต่ก็คือได้เพื่อนร่วมทาง
ครับทำยังไงได้ฮะผมอ่ะเหมือนคนขับพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าไปฮันนีมูน เขาเอาเข้าไปกับเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งมีความสุขมีความสุขไอเราอ่ะขับรถพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวไป
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดอันนั้นเป็นน้องทีมงานอีกคนหนึ่งที่จะฝากไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมรับรองว่าถ้าเกิดได้ไปเที่ยวกับเราก็คงได้เจอน้องเขาด้วย
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ย พอผ่านช่วงที่แยกแหกแตกแล้ว
อืม
เจอแฉะแล้วเจอเปียกแล้วเราจะมาเจอทางที่ชันอีก
เออ ใครมาฟังช่วงนี้นึกว่าเราพูดถึงเรื่องหนังเอ็กซ์ที่ไหนได้ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย คือเป็นการขึ้นไปพิชิตเขากระโจมอย่างเดียวเลยนี่ยังไม่ถึงยอดเขาเลยเราเจอถึงขนาดนี้แล้ว
อืม นี่เราพูดกันมาเนี่ยนะท่านผู้ชมเรามีเรื่องอื่นอีกนะแต่นี่มาค่อนรายการแล้วเขากระโจมยังไม่จบเลยอ่ะคิดดูว่ามันมีความสำคัญแค่ไหน
งั้นเอาง่ายๆว่า คือที่เรามาเล่าให้ฟังเพราะว่าคือสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้ชมจะได้ไปเจอไง
เออ อ่า
ก็เดี๋ยวไปเที่ยวกับเราเดี๋ยวจะได้ไม่บอกว่าโอ้โหมันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
มันขนาดนี้เลยเหรอแต่
แต่มันประทับใจประทับใจจริงๆครับ
สิ่งที่ประทับใจกำลังรออยู่ข้างบนหลังจากที่พิชิตมาลุยมาทั้งหมดแล้วพอขึ้นไปถึงยอดเขา
เออ
เราหายเหนื่อยทันที
ใช่
ใช่ไหมครับก็คือ
ใครหายเหนื่อยครับ
ผม
<laughs> <laughs> ภูมิถังไง
เรา เราได้ไปแตะป้ายที่เขาเรียกว่าจุด
สิ้นสุด
สุดแดน
ตะวันตก
ทางตะวันตกของประเทศไทยเรามองไปถึงฝั่งพม่า
ใช่
เราได้เห็นทะเลหมอก
ใช่
แค่นี้ครับนั่นคือประสบการณ์ที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว
ถือว่า เป็นอะไรที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็สร้างความประทับใจได้ดีมากๆ
ครับ และแน่นอนก็คือว่านี่ก็อีกคำพูดหนึ่งก็คือว่าครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นคนไทยคุณต้องไป
ต้องไปเขากระโจม
ที่นี่ ให้ได้เพราะว่า
พิชิตให้ได้
มันที่นี่มันสวยมากๆแต่เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันว่าโปรแกรมที่เราจัดนั้นมีอะไรบ้าง